เก็บพริก นะครับเก็บพริกสด ตอนนี้เป็นเป็นบุกพริกงามครับ พริกงาม คือ เก็บรุ่นแรกครับ นี่ครับ กำลังเต็ม ยาไม่ได้ฉีดครับเป็นพริกธรรมชาตินะครับเป็นพริกงาม เก็บ ตอนนี้กิโลละสี่สิบห้าบาทนะครับณขนาดนี้นะครับพริกมีขึ้นมีลงนะครับแต่ละมือ ส่งทางไกลนะครับ สวนพริกครับ นะครับ กำลังเล็กครับพริกกำลังเล็ก กำลังต้นน้อยอยู่ กำลังเล็กอยู่ครับ สี่ไร่ครับ ฟังผลว่าสิใช้ นะครับ ครับอันนี้คือน้ำ น้ำตลอดครับช่วงนี้ ช่วงยามเกี่ยวข้าวนะครับ ที่เดินแบบ สายน้ำหยดนะครับ นี่ฮะ เดินแบบสายน้ำหยด ก็ถ้ามัน บ่ออกก็ต้องใส่เข็มครับเจาะเจาะ ตรงนี้นะครับ ก็เปิดน้ำหยดไปเรื่อยครับ นะครับ ใส่ระบบสายน้ำหยดเขาก็ใส่ใส่น้ำเลยหน่อยครับ แต่บางพื้นที่ที่เขาอยากให้มันซุ่มเขาก็เปิดก๊อกน้ำวาล์วน้ำใส่เลยครับให้มัน ชุ่มฉ่ำครับ ช่วงนี้ช่วง หน้าแล้งเขาก็ต้อง ดูแลจักหน่อยครับขั้นคำว่าที่ออกผลนี่น้ำบ่ ถึงนี่เมล็ดที่ เมล็ดพริกนี่ที่บ่ เจริญเติบโตแบบ คือให้มันหนักเต็มที่นะครับถ้าเติมการสูบน้ำใส่สองสามมื้อนี่หนักเต็มที่ครับ เก็บผลผลิตได้เลย